ถ้าพ่อเป็นคนขุดแร่ ลูกชายก็คงจะไม่ต่างกัน ถ้าแกอยากได้ก็มาเอาไปสิ ครั้งหนึ่งฉันก็เคยคิดเหมือนกัน เด็กใจดี โปรดอย่าทิ้งฉันไป ไม่ นอร์ตัน ให้ตายเถอะ แกมันพวกคนไม่จริงใจ ความยากจนเป็นคำสาปที่เลวร้ายที่สุด แต่บางครั้ง มันก็มีหลายวิธี <laughs> ในการทำเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงมัน <laughs> นอร์ตัน เด็กชายที่สูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่อายุอย่างน้อย พ่อของเขาเสียชีวิตด้วยโรคปอด จากการขุดเหมือง และเกิดภาวะฝุ่นหรือว่าสารพิษเข้าปอดอย่างต่อเนื่อง ส่วนแม่ของเขานั้น คาดว่าเธอเสียชีวิตไปตอนที่นอร์ตันเพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่นาน แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญของเรื่องราวนี้ครับ มีการเปิดเผยตัว Hunter ตัวใหม่ที่เป็นร่างจิตใจอันดำมืดของนอร์ตัน เด็กหนุ่มนักขุดแร่ที่มีทั้งความใจดี และวาดฝันไปด้วยอนาคตอันสดใส ชีวิตของเขาถูกบังคับให้ทำงานและเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองตั้งแต่ยังเด็ก โดยในเวลาต่อมา เขาก็ได้กลายเป็นคนขุดแร่เหมือนกับพ่อ และก้มหน้ารับชะตากรรมที่เหมือนกับพ่อของเขาไปด้วย นั่นก็คือ โรคปอดจากในเหมืองครับ นอร์ตันต้องการหาเงินมาประทังชีวิต แต่เนื่องจากด้วยความเป็นเด็กและเงื่อนไขของเวลา นอร์ตันจึงมีรายได้ไม่มากพอที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวเขาเอง และไม่สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นไปกว่านี้ได้ โชคยังดีที่เบนนี่ชายแก่คนหนึ่งที่เป็นคนงานเหมืองเก่าและเป็นเพื่อนของพ่อของเขาได้ให้การดูแลเขามาเป็นอย่างดีซึ่งมันช่างสวนทางในชีวิตของเขาอย่างสิ้นเชิงในระหว่างทำงานนั้นเขามักจะเจอกับเพื่อนร่วมงานที่มักจะชอบแกล้งเขาและข่มขู่เขาอยู่บ่อยๆแม้ว่านอร์ตันจะอดทนต่อการทำงานอันหนักอึ้งและการบูลลี่มาอย่างต่อเนื่องแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเขาก็ยังคงกัดฟันเพื่อหาหนทางที่อยู่ข้างหน้าต่อไปให้ได้ครับ ในครั้งหนึ่งเบนนี่ได้แสดงรายชื่อเหมือง 13 แห่งให้กับนอร์ตันดูซึ่งคาดว่าอาจจะมีทองคำมหาศาลอยู่ในเหมืองนอร์ตันจึงทุ่มเทชีวิตทุกอย่างที่ทำได้เพื่อค้นหาทองอันล้ำค่าในเหมืองทั้ง 13 แห่งนั้นเพื่อต้องการหลุดพ้นจากความยากจนโดยเร็วกาลเวลาผ่านไปยาวนานยิ่งเขาขีดฆ่าสถานที่ที่ค้นหาไปทีละแห่งอย่างผิดหวังจนในที่สุดเหมืองที่ 13 ก็ไม่พบอะไรนอกจากความว่างเปล่าด้วยความผิดหวังอย่างยิ่งนั้นนอร์ตันจึงได้ทิ้งระเบิดไว้ที่ตำแหน่งสุดท้ายและกดมันเพื่อพังทลายลงทุกคนจมลงสู่ซากหินที่ทับถมอย่างมหาศาลในขณะที่ทีมค้นหาและนักกู้ภัยได้มาช่วยเหลือหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นในขณะที่พวกเขากำลังจะเลิกค้นหาผู้รอดชีวิตในซากปรักหักพังอย่างสิ้นหวังไปแล้วจู่ๆพวกเขาก็ได้ค้นพบนอร์ตันที่อยู่ห่างจากทางเข้าเหมืองไปไม่กี่สิบเมตรโดยนอร์ตันได้ขุดทางออกจากถ้ำเหมืองผ่านลำธารบนภูเขาพอดีซึ่งเขาก็ได้รอดมาแบบฉิวเฉียดครับนอร์ตันเป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตมาจากอุบัติเหตุเหมืองแร่ราวกับว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นปาฏิหาริย์ในขณะที่เขาพักฟื้นเพียงลำพังในโรงพยาบาลเขาได้ขัดเกลาชิ้นส่วนแรกของเขาที่ได้รับมาจากเหมืองนั้นให้เป็นแม่เหล็กและเปลี่ยนอาชีพจากนักขุดแร่ไปเป็นนักสำรวจแร่ทางธรณีวิทยาซึ่งเขาก็ได้รับผลตอบแทนด้านเงินทองและความมั่นคงตามที่เขาต้องการถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ความมั่งคั่งมหาศาลที่เขาใฝ่ฝันเอาไว้นานวันเข้าบุคลิกของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปหลังเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้เขาสลับขั้วระหว่างชายที่มืดมนและหดหู่กลายเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนและโลภมากจนเมื่อเขาได้รับคำเชิญให้ไปที่คฤหาสน์เขาก็รีบคว้าโอกาสที่จะได้รับโชคลาภอันมหาศาลนี้อย่างไม่ลังเลอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้ Norton Campbell มีสิ่งที่เรียกว่า Golden Luck แฝงเอาไว้อยู่ครับแต่มันก็กลับไม่เพียงพอที่จะรักษาสุขภาพที่ทรุดโทรมของเขาซึ่งส่งผลให้เขาอ่อนแอลงอย่างง่ายดายรวมไปถึงปอดของเขาก็ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆแต่อย่างไรก็ตามความเจ็บปวดทางกายนั้นมันเทียบไม่ได้กับการติดเชื้อที่แพร่กระจายจากบาดแผลเล็กๆเหล่านั้นทุกครั้งที่การติดเชื้อได้เริ่มต้นขึ้นเขาจะประสบกับความกลัวที่จะตกลงไปในความว่างเปล่าอันไม่มีที่สิ้นสุดครับซึ่งมันเป็นความรู้สึกกลัวที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในความมืดมิดมันช่างราวกับว่าเขาติดอยู่ในเหมืองลึกอันไร้ก้นบึ้งที่เขานั้นพยายามหลบหนีมาตลอดชีวิตนั่นเอง เอาล่ะครับ และเราก็มาวิเคราะห์มูลเหตุของเรื่องราวของนอร์ตันที่ไม่ได้มีบอกเอาไว้กันสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ก็ได้มี teaser ตัวอย่างของนอร์ตันในร่างของ Hunter ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้มีการบอกเล่าถึงประวัติและแรงจูงใจของเขา ที่ตัดสินใจทิ้งความดีของตัวเอง เพื่อก้าวเข้าสู่ด้านมืดครับ โดยในฉากแรกเนี่ยเราจะเห็นว่านอร์ตันเนี่ยกำลังเทผงดินปืนเพื่อทำระเบิดอยู่ ก่อนจะตัดภาพไปที่ผู้คนในเหมืองกำลังรุมแกล้งนอร์ตันด้วยความสนุกสนาน มันเริ่มได้หล่อหลอมจิตใจของเขา ให้อบอวลไปด้วยความขุ่นเคืองมากขึ้น จนแอบก่อให้เกิดเป็นความชั่วร้ายในใจของเขาลึกๆ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการบอกเท่าไหร่นะครับว่านอร์ตันเนี่ยเป็นคนแบบนี้หรือไม่ เขาได้เริ่มประสบปัญหากับปอดของเขา ที่สูดละอองฝุ่นจนน่าจะเกิดภาวะการติดเชื้อ เหมือนกับพ่อของเขาครับ จนกลายเป็นโรคปอดระยะสุดท้าย ซึ่งชีวิตของเขาเนี่ยก็ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจนได้ หลังจากที่เขาเนี่ยต้องทนทุกข์จากการแกล้ง และงานอันเหน็ดเหนื่อยซึ่งสวนกับค่าแรงอันน้อยนิด และในที่สุดครับ ชีวิตของเขาก็กลับพลิกผันและมีแรงผลักดันขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเขาได้พบกับแผนที่เหมืองทั้ง 13 เหมือง จากเบนนี่เพื่อนของพ่อเขา ที่คาดว่าน่าจะมีทองคำหรือว่าแร่ ที่พอจะตีมูลค่าได้ครับ ดังนั้นแล้วนอร์ตันจึงพยายามสำรวจเหมืองทั้ง 13 แห่งนั้น อย่างสุดกำลังและสุดความสามารถ จนในที่สุด เขาก็ได้พบกับหนทางความเป็นไปได้ในเหมืองสุดท้าย แต่ทว่าพวกคนเหมืองที่ชอบแกล้งนอร์ตันกลับช่วงชิงแผนที่เบาะแส ที่เขาพยายามรวบรวมมาอย่างยาวนานทำให้ด้านมืดในจิตใจของนอร์ตันปะทุขึ้นมาโดยไม่สนผิดชอบชั่วดีครับ เขาตัดสินใจสร้างสถานการณ์ด้วยการวางระเบิดเหมืองนั้น ในขณะที่พวกคนงานมาสำรวจที่เหมืองแห่งนี้ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้จุดระเบิดเผาไหม้เป็นจุน ทุกอย่างจมลงสู่ใต้ดินก่อให้เกิดเป็นร่างใหม่ของนอร์ตันที่สลับขั้วเข้าสู่ด้านมืด ที่น่าจะเป็นคำสาปที่กัดกินใจเขาไปตลอดกาล และนี่ก็เป็นเรื่องราวอีกส่วนหนึ่งของนอร์ตันที่ผมนำมาสรุปคร่าวๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าร่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นร่างมืดของนอร์ตันที่เปรียบเสมือนกับคำสาปในใจเขาที่ปรากฏตัวออกมา ซึ่งก็เป็นร่างนี้หรือเปล่านะครับที่นำพาเขาไปหมดสติอยู่ตรงปากทางเข้าเหมือง ก่อนที่พวกกู้ภัยเนี่ยจะมาพบเห็นพอดี เพราะในประวัติฉบับเดิมของนอร์ตันที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงนั้น มันได้ระบุเอาไว้ว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ระเบิดเนี่ยเขาได้ขุดทางออกจากถ้ำผ่านลำธารบนภูเขาเอาไว้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่านี่จะเป็นความจริงหรือไม่นะครับ แต่นั่นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชี้ชัดได้แล้วว่านอร์ตันเนี่ยจงใจสร้างสถานการณ์ระเบิดเหมืองนี้แน่นอน เพราะไม่อยากให้ใครเนี่ยมาพบเจอขุมทรัพย์ที่เขาทุ่มเทตามหาครับ แต่เขาเนี่ยก็ไม่น่าจะหนีได้ทันนะครับ ดูได้จากตอนที่ระเบิดเนี่ยมันกลืนตัวเขาไปด้วยทำให้ร่างนี้เนี่ยอาจจะช่วยชีวิตเขาเอาไว้ก็เป็นได้ครับ โดยทางนี้นะครับก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่า นี่เป็นแค่การมโนของผมเองเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ แต่ผมเนี่ยก็ได้นำเรื่องราวความเป็นไปได้ของทั้งสองบุคลิกของนอร์ตันมาประกอบให้เข้ากันให้ได้มากที่สุดแล้วล่ะครับ ยังไงเนี่ยถ้าหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ เอาล่ะครับ และสำหรับวันนี้ทาง TalelinkStory ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ